สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอยู่ที่ร้าน คาเฟ่ปาร์คนะครับ หนองชิมอีมุยนะครับมากิน ชานมไทยปั่นครับ อร่อยครับ ไปละ ไปข้างในกัน อันนี้ก็อยู่ที่ร้าน คาเฟ่ครับเจมส์ จะบอกว่านี่ครับ ชานมไทยปั่นครับ
เจม
เลือดไหล
เจม เปิดมาทำท่า
อร่อย อร่อยครับ มองหน่อย ไปครับมองกล้องหน่อย
วอนก็ไปแม่ไม่พามาต่อไปแม่จะไม่พาไปเที่ยว เจมยังยิ้มเลยอ่ะเปิดค่ะยิ้มมาค่ะแล้วแบบไอ้ยิ้มหวานยิ้มหวานเย้อีอ่ะ
ไอเนี่ยครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับที่ร้าน Chompla Cafe นะครับ ก็อันนี้ก็คือห้องน้ำสำหรับหญิงและชายแล้วก็อันนี้ก็คือสำหรับผู้หญิง ก็คือที่ล้างมือนะครับ อันนี้ก็คือ การทำกาแฟเหมือน นี่ครับ เนี่ย นี่เลย เขาท่าดีไหม เหมือนที่ประเทศไอ้เนี่ยนะ เหมือนต่างประเทศก็ทำอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าที่เนี่ยไม่ใช่ต่างประเทศนะที่นี่ประเทศไทย เนี่ยมีกังหันกังหัน โอ้ย นี่เห็นไหมกังหันสวยไหม เห็นไหม อันนี้ก็ร้านนี้ก็มีทั้งอาหารมีทั้งกาแฟนะ นี่เลย อันนี้ก็มีตะข่ายให้นั่งเลยนะ
มาแบบนี้ถ่ายรูปให้ก่อน
อันนี้ก็คือเค้กนะครับ
ถ่ายรูปให้ก่อนไม่ถ่ายรูปให้ก่อน อ่ะเปิดไอเจมส์ถอดแมสออกเคลียร์แมสออกถ่ายเสียตังค์ให้แม่ก่อน
อันนี้ครับชิมเค้กนะครับ อืม อร
อร่อยไหม่ลูก
อย อร่อยครับ
อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
เครปสีเลนสีเนี่ย
เรนโบว์
อืมจ่ายไป อันนี้ปลาคาร์ฟใช่ไหมหรืออันนี้
ปลานี่มันเป็นขี้ เหลือหอย
นี่วิปปิ้งครีมวิปครีม
แล้วเราจะกินอันนี้ยัง
วิปครีมอร่อยเลยนะ
เนาะ โอเคเดี๋ยวเค้กตาย
ใช้ได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็น
ปลาอร่อย ไหม
chicken stick นะครับ ที่นี่ก็ใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะ
มันเป็นอะไรดื้อๆอะลูก
ปลา ปลาดึง
อืม
อืม
แล้วไหนของหนูน่ะ
อ ร่ อย
ก็อันเดียวพอกินแบ่งกันแค่นี้พออันนี้เปอร์เอาอันนี้ไหมเปอร์เอาปะ
นะครับ น้ำจิ้มไก่
เจมาไหม ร้อนปะร้อนไหมร้อนไหม
อะ
หนู
อ่ะไม่
ไม่
มีอีกอัน
ร้อน
ร้อน
นึง
อ่ะแบ่งคนละอันเออแบ่งคนละอันนะ อ่ะแบ่งคนละอันนะแม่จิ้มนี้ให้แม่จิ้ม อ่ะเปอร์อ่ะ
คนละอันนะ แม่ไอ้ข้างในมันก็มีข้าวโพดนะ
อร่อยไหมลูก อร่อย
ใช้ได้ครับ